สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอาทิเรียสเนอร์ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวค่ะ แล้วนี้หนูจะมาทำ กิจกรรมต้นไม้นะคะ
ไหนดูฟันนี่ อ่ะ
หนูก็โดนสายเล่นกันเลย
นี่นี่
ได้ค่ะ
อะไร
อันนี้หนูขอทำเป็น เป็น YouTube ของเด็กได้ไหมอ่ะ
หยุดพูดหยุดพูด หยุดพูด
จะกระ จะกระจี้มืออ่ะ
ผูกกันมีก็เอาของพ่อไปหายหมด
จี้
อยู่ดีๆยกมือขึ้น
จะกระจี้ไม่ไหว
นี่นี่นี่เดี๋ยวสีมันจะแห้ง
มันจะกระจี้ไม่ไหวอ่ะ จะกระจี้มากอ่ะ
อืม
อย่าตึงนี้
เดี๋ยวแบนเหยียดนิ้วดีๆ โอ้ย สีมันปูด
สมมติสิ จักรจี้จักรดูจักรจ้า
ลงเหยียดมือดีๆเหยียดกลางนิ้วดีๆเออ อืม
สีจะหมดแล้วเหรอ
สีมันไม่หมดหรอก
สีแดงใกล้หมดแล้ว
ก็เด็กเอาของพ่อไปใช้หมด
จี้จุงเลย
ล้างไม่ออกทำไงเนี่ย
อ๋อ ก็ก็ทิ้งไว้อ่ะตามอาบน้ำทุกคนก็หาเอง
เดี๋ยวทำดีๆเหยียดมือดี
มันแห้งหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพ่อมีวิธี อ่ะ
แต่เนี่ย
พอแล้วไม่ต้องทำอะไรละ
ตรงนี้มันแห้งอ่ะ
อืม
ไม่ยอมออกมาแล้ว อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จ แล้วค่ะไม่ต้องหรอกจักรจี้ แต่นะ
อย่าพึ่ง
มันทุกมันจะแห้ง
มันไม่แห้งลงอย่าเล่นดิ มันก็เลอะเทอะดิอะไรที่มันไม่ควรทำก็อย่าไปทำดิ อย่าเพิ่งทำ อ้าวชูมือ ชูมือสีโชว์สีหน่อย สีอะไร
สีเขียว
อ้าว อ้าวกลางมือปั๊มหนึ่งถึงห้า one two three go
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม สี่
ห้า
ห้า ยกมือขึ้น
เฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะ
ตัวลูกไม่กดมือเองอ่ะ เนี่ยกดลงไปสิ เออนิ้วตัวเอง
มันจะกระดูกหักไหมเนี่ย
อ่ะยกมือ อ่าเนี่ยได้แล้ว แต่เขาพ่อบอกให้ทำตรงนี้ ลูกไปทำตรงนี้
ด้านเลย
ทำไม่ได้แล้วทำไปแล้ว อันนี้แหละ เด็กก็ทำกระถางเล็กๆก็แล้วกัน นี่อะไรเนี่ย
มือใหญ่ มือใหญ่สามารถใหญ่
อ่า
เหมือนเสื้อผ้าเลยเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วตัดอ้าว
เหมือนเสื้อผ้าเลยอะ ตัดเลยไปหน่อยแล้วกัน มันยาก
ลองตัดมือตัวเองนะ กรรไกรต้องระมัดระวัง
ใจแข่งข้างไหน
ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ค่าสี่สองวันหนึ่งวัน
ไข่ป้าไหมไข่กรรไกร
ใครบ้า
ตัดเป็นด้วยเนี่ย
ขา
อะไรลูก
โอ้ย
เอาไม่เป็นไร
นะคะ
ไหนโชว์หน่อย
บอกว่ากระดาษแข็งอะถ้ามีขีดดินสอสามารถลดได้ไหมคะ
ได้
อุ้ยเห็นว่าข้างหลังมัน
อ้าวโชว์หน่อยในกระถาง
นับมันยังสิ ยังลบ
กระถางหรือหมวกกันแน่เนี่ย
ไม่มีค่ะ อืม
อ้าวทากาวเรียบร้อยอ้าวไม่เป็นไรเอาติดก่อนเร็ว ช้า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 
อืม
อ้าวปรับให้ตรงๆหน่อยอย่าให้มันเบี้ยวกระถางเบี้ยวเนาะ
เรื่องที่ไหน
ตัดเบี้ยวหรือกระถางเบี้ยวเนี่ย
ฉันอยู่เอง
เออ
เพราะว่ากระถางเป็นคนผิด แล้วก็วันที่แต่แรกมันเป็นหลักเหมือนกันนะคะ
อ่าการ การเอาของพ่อไปหาย เราต้องใช้วิธีประยุกต์เอา อ่าทำไง อ่า
ต้องจุดจุดอ่ะ
จุดจุดอ่าลองดูดิ
ต้องใช้สีเหลืองเลยนะ
อ่าจุด
แค่ไหนก่อน
ตรงปลายนิ้วนี่นี่เดี๋ยวตรงปลายนิ้วนี่ อ่า จุดจุดอ่า อ่า จุดสีอ่า
เฮ้ย
อ่าใช้ได้
มันไม่ออกมา
จุดให้มันใกล้ๆกันลงมันจะเป็นดอกไม้หน่อย อ่าอย่างนั้นแหละได้ได้ได้
ใช่
อ่า อ่าเอาเพิ่มสีหน่อย
หืม บีบยากอะ เอาเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งก่อน นี่มันเบอร์สามโลก
อืม อ่าช่วยโอ้ยเบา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  อ่าอ่า อ่าจุด นิ้วต่อไปนิ้วต่อไป อ่านิ้วต่อไปลูก
ฝากกันนะ
อ่าจุด นิ้วต่อไป อ่าจุดใกล้ๆกัน
เออ
อ่าไม่เป็นไรอ่า
ใช้ได้สองกัน
อ่าต่อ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  อ่าจุดจุดเพิ่มจุดเพิ่ม
อันนี้เป็นจุดอันใหญ่กัน
อ่าอ่าไม่เป็นไร อ่าจุดเขาเรียกจุดสีได้อยู่เอาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยดิ
แก้วไหน อืมเพิ่มสีแล้วค่ะ
อืมอ่าเพิ่มสี เบาๆบีบเบาๆพอแล้วพอแล้วพอแล้วทีละนิดลูก เดี๋ยวเละ
อืม
อ่า
เหมือนไส้เดือนเลย
อ่าจุด จุดลูก
แต่ต้องไม่ออก
อืม อ่านิ้วต่อไปนิ้วต่อไป อ่าเอาให้ครบ
ขโมยไปหมดเลย
หยุดพูดแล้วทำ อ่านิ้วต่อไป
นี่ต่อไปเพิ่มสีก่อน
อืม
สีหมด
อ่าอ่าอ่า
มันยากจัง
ทำดีๆช้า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 
นี่
ช้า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 
อันนี้เป็นสีส้มเหรอ
ช้าช้า
ถาม อันนี้เป็นสีส้มเหรอคะ
เห็นมันเป็นสีชมพูแล้วไงเออ
ถามอ่ะ
มันก็ต้องเป็นสีส้มเห็นมันเป็นสีส้มอยู่แล้วอ่ะพอแล้วลูกทีละนิดลูก พอแล้ว มันก็เละเต็มบ้านไปหมดอ่ะ เต็มป่ะ อ้าว
ชโมกิ
อ้าวจุด นิ้วต่อไป
หนึ่ง สอง
พอแล้วมั้งเพราะว่าอ่านิ้วต่อไป นิ้วโป้ง
สีหมดอีกอ่ะ
อ่า
อืม
อ่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเยอะเกินไป
อืม
อ่านิ้วโป้ง
นิ้วสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
หนึ่ง มาสิออกมาเอ้ย มา
ลงอย่าเละเทะลง
สอง สาม ครับ
โอ้โหติดเนี่ยมันเป็นจุดเลยดิ
แล้วออกมา
อืม
โอ้ออกมาสิ
ได้ไหม อ่านิ้วต่อไป
หมดแล้วข้างนี้หมดแล้ว
อ่านิ้วต่อไป อ่าพอแล้วพอแล้วอ่านิ้วต่อไป
อืมสีส้ม
อ่านิ้วต่อไปไม่เป็นไรอย่าเอาไปทับกันดิทับกันสีมันก็ปนกัน จุดนิดเดียวอ่านิ้วต่อไปอ่า
อืม ตรงนี้กัน
อืมอ่านิ้วต่อไป
หมดแล้วค่ะ
อ่านี่มีอยู่หมุนเอาเนี่ยเนี่ยดูพ่อทำ เห็นไหมมีไหม มีไหม อ่า เออนิ้วละหนึ่งจุดก็แล้วกันอ้าวสีมันมีน้อยอ้าว
ไหนอ่ะ
ก็ตรงดอกไม้นี่ไง
นี่เหรอคะ
อ่าอ้าวจุดพอแล้วพอแล้วโอ้
อืม อืม
อ่า
อืม
นี่นี่เดี๋ยวช่วย อย่าให้มันเป็นก้อนอย่างนี้ดิเอาจุดนิดเดียวเอา จุดตรงดอกไม้เนี่ยจุดนิดเดียว
มองไม่เห็นน่ะ
จุดตรงดอกไม้ดิมันก็ไปปนกับสีเข้มมันก็ไม่เห็นนะดิ
แล้วนี่เหรอ
อ่าอ่าเลอะแล้ว
นิดเดียว
อย่าไปถูดิถูมันก็เละดิ
อืม
ใช่ป่ะ
สลาย ข้างล่างก็ไหม
อันนี้ยังไม่มีเลยนี่ไม่ได้จุดจุดข้างบนตรงดอกไม้อ่ะเออแค่นั้นแหละ
มันนี่ ต่อ
อืม
อืม ถ้าตรงนี้แล้วกัน
อืม อ่าเพิ่มตรงไหนอีก
หมดแล้วค่ะ
อ่าครบแล้วเหรอ
แล้วค่ะ
งานตัวเองหน่อยเอาสีวางนี่ อ่า ดอกอะไรเนี่ย
ถ่ายแต่ยังถ่ายกระดาษแบบนี้นะ ยังไม่ถ่ายด้วยเลย
อืม ก็นี่ไงให้โชว์ผลงาน โอ้โห